ค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนเรื่องภูมิศาสตร์กันนะคะ ภาคเหนือของประเทศไทยมีลักษณะทางภูมิประเทศ เป็นภูเขาสูง และที่ราบสูงเชิงเขาซึ่งมีการทอดตัวแนวเหนือใต้ ยอดเขาที่สูงที่สุดของภาคเหนือ และสูงสุดของประเทศ คือดอยอินทนนท์
เดี๋ยวเดี๋ยวครับครูผมจดไม่ทันครับ
โอเคเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังใหม่อีกรอบนึงนะ ภาคเหนือของประเทศไทยมีลักษณะทางภูมิประเทศ เป็นภูเขาสูงสลับแนวเทือกเขา และราบสูงเชิงเขา ซึ่งมีการทอดตัวแนวเหนือใต้ ยอดเขาที่สูงที่สุดของภาคเหนือ และสูงสุดของประเทศ คือดอยอินทนนท์ต้นกล้าตามทันหรือยังคะ
ครับครับทันแล้วครับ โอ้ครูทำไมต้องมารอด้วยอ่ะเพื่อนช้าจะตายครู
ต้องมารออะไรยืดยากเนี่ยไปเรียนแยกเลยไหมครับ
โอ้เกิดแบบกรรมแบบนี้เนี่ย ต้องทำไงดีนะ เอาเจเกลเดี๋ยวครูเนี่ยฝากช่วยดูต้นกล้าด้วยนะว่าต้นกล้าขีดเส้นบรรทัดถูกหรือเปล่า เดี๋ยวครูจะอธิบายต่อนะ ภาคเหนือครอบคลุมพื้นที่ทั้งสิ้น เก้า จังหวัดด้วยกันค่ะนั่นก็คือ
และจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าสิ่งที่คุณครูได้ทำในห้องเรียนนั้นคืออะไรนะครับคุณครูได้ปล่อยให้คำทักท้วงของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขากำลังมีความไม่เข้าใจว่าทำไมคุณครูถึงต้องพยายามในการดูแลเด็กบางคนในห้องเรียนมากกว่าเด็กบางคนนะครับเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้จริงๆแต่คุณครูปล่อยผ่านเรื่องนี้แล้วการปล่อยผ่านของคุณครูเนี่ยคุณครูยังให้เด็กอีกคนนึงนะครับมาช่วยนักเรียนคนนี้ทำความเข้าใจกับบทเรียนไปด้วยสิ่งที่คุณครูทำถามว่าผิดไหมไม่ผิดเลยนะครับเพราะคุณครูพยายามอยากจะช่วยให้เด็กที่เรียนไม่ทันเนี่ยเขาได้เรียนทันแต่สิ่งที่ขาดไปจากวิธีการนี้ก็คือการทำความเข้าใจกับคนทั้งห้องเรียนว่าทำไมคุณครูถึงทำสิ่งนี้ให้กับเด็กบางคนเท่านั้นเองซึ่งการไม่ทำแบบนี้ในห้องเรียนการไม่ทำความเข้าใจกับนักเรียนในห้องเรียนเนี่ยอาจจะนำไปสู่ความรู้สึกที่เด็กบางกลุ่มจับกลุ่มคุยกันว่าคุณครูมีความลำเอียงหรือเปล่านะมีความไม่เข้าใจหรือว่ามีการเปิดโอกาสให้เด็กบางคนเนี่ยได้เปรียบกว่าเด็กบางคนหรือเปล่าซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับแก้ได้ด้วยวิธีการทางจิตวิทยาเชิงบวกซึ่งจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากคลิปถัดไปนี้ขอเชิญชมคลิปถัดไปก่อนเลยครับ
อืมงั้นใช้วิธีนี้ละกัน นี่พวกเธอพูดจาแบบนี้ในห้องครูได้ไง ไม่มีมารยาทเอาซะเลยนะ พูดแบบนี้นอกจากไม่ให้เกียรติตัวครูแล้วยังไม่เกียรติเพื่อนคนอื่นด้วยนะ ถ้าไม่พอใจอ่ะ ออกจากห้องครูไปเลยไป
เออ เย็น ช่องเจ็ดสิบ เจ็ดเจ็ด
และจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นะครับทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าวิธีการที่คุณครูได้ใช้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมจะขออนุญาตมาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับว่าผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากวิธีการที่คุณครูใช้เป็นอย่างไร ผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะใกล้เคียงนะครับกับการที่คุณครูปล่อยไปเฉยๆในคลิปก่อนหน้านี้ ก็คือการที่คุณครูเนี่ยไม่ให้ความสำคัญนะครับกับเสียงทักท้วงของเด็กคนหนึ่งหรือเด็กกลุ่มหนึ่งในห้องเรียน ว่าเขากำลังรู้สึกว่ามันเกิดบางอย่างที่มันไม่แฟร์นะครับมันไม่ยุติธรรมในห้องเรียน คุณครูควรจะปรับแก้ไขในเรื่องนี้ แต่คุณครูกลับตอบกลับเขาด้วยการดุด่าว่ากล่าวเขาว่าเขาเป็นคนที่ไม่เข้าใจคนอื่นนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับอาจจะยิ่งทำให้เด็กคนนี้หรือว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยรู้สึกว่าคุณครูเนี่ยมีความลำเอียงกับเด็กบางกลุ่มมากจนเกินไป คุณครูมีความไม่เข้าใจในตัวเขา และคุณครูไม่พอใจเขาเป็นการส่วนตัว ซึ่งทั้งหมดนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณครูคิด แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่เด็กเขารู้สึกจากการกระทำของคุณครูก็ได้ การจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยจิตวิทยาเชิงบวกจะทำอย่างไร เพื่อไม่ให้เด็กบางกลุ่มรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความสนใจมากเพียงพอ และเด็กคนที่เรียนอ่อน เขาได้ตามทันเพื่อนด้วยวิธีการที่ดีที่สุด ที่ห้องเรียนจะสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นได้ จะทำอย่างไร พรุ่งนี้เรามาติดตามชมในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับที่อยากจะศึกษาเกี่ยวกับการสร้างนิสัยวัยรุ่นด้วยจิตวิทยาเชิงบวก อย่าลืมกด subscribe ติดตามในช่องของเรานะครับที่ The Mindset Maker และเรายังมีเพจ Facebook นะครับชื่อเดียวกันเลยครับก็คือ The Mindset Maker และสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะศึกษาเกี่ยวกับการสร้างนิสัยวัยรุ่นด้วยจิตวิทยาเชิงบวกในหลากหลายรูปแบบนะครับไปดูพวกเราได้นะครับใน ดับเบิลยู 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 ดอท มายเซ็ตเมกเกอร์ ดอท ซี โอ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ